สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมวันนี้คุณครูจะพาทำเป่าสีค่ะ เอาละค่ะ ให้ดูภาพตัวอย่างก่อน เป่าสีเห็นไหมคะ สีกระจายสวยงามเชียว อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องใช้มีอะไรบ้างดูเลยค่ะ เอาละค่ะ ใบงานกิจกรรมนะคะที่คุณครูแจกไป สี อ่า เด็กๆก็เลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลย พู่กัน เด็กๆคะ เด็กๆต้องจัดเตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหลอด เด็กๆควรใช้หลอดนมที่ครูแจกไปนะคะ จะได้เป่าง่าย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วลงมือเลยค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกเด็กๆหยิบกระดาษมานะคะ อ่า แล้วเราก็จับพู่กัน แต้มลงไปที่สี แล้วก็เอามาจุดไว้ที่กระดาษ จุดสัก สองสาม จุดค่ะเด็กๆ อ่า อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เราจุดสีนะคะ เราไม่ได้วาดรูป ฉะนั้นเราก็ทำแบบที่คุณครูทำให้ดูค่ะ แบบนี้ อ่า เราได้จุดสีแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราหยิบหลอดมาค่ะเด็กๆ แล้วเราก็เอาปากเป่าลมไปที่หลอดค่ะ ไม่ใช่ดูดหลอดนะคะ แล้วก็ไม่พ่นน้ำลายออกมาด้วยค่ะ เอาหลอดจุ่มลงไปค่ะที่จุดสี แล้วก็เป่าเลย อ่า เป่าอันนี้เสร็จก็ย้ายมาอันนี้ค่ะ แล้วก็มาอันนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ทีนี้เปลี่ยนสีบ้างค่ะ เมื่อจุ่มสีเสร็จเป่าต่อค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ เปลี่ยนสีบ้างค่ะ เป่าค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อย หลอดที่เด็กๆใช้แล้วควรทิ้งนะคะ ทิ้งให้ลงถังขยะด้วย เอาละค่ะ ใบงานของเราเสร็จเรียบร้อย เป่าสี เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตรูปภาพ อ่า ว่ารูปภาพที่เด็กๆเป่าออกมานั้นเป็นรูปอะไรบ้าง แล้วให้คุณแม่เขียนชื่อให้ด้วยนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆเป่าสีเป็นรูปอะไร ของคุณครูก็มีหลากหลายเลยค่ะ อ่า รูปพลุก็มี เห็นไหมคะ รูปเหมือนปลาก็มี อ่า เด็กๆจินตนาการเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งให้คุณครูดูด้วย จบกิจกรรมวันนี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ